คุณรู้หรือไม่ ดวงอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นและตกเอง แต่มีคนคอยดึงมันขึ้นมาในทุกเช้า ตามความเชื่อของชาวกรีก มีเทพผู้คอยลากจูงดวงอาทิตย์อยู่ นั่นก็คืออพอลโล เทพกรีกผู้ขับรถม้าลากดวงอาทิตย์ข้ามฟากฟ้าในทุกเช้า รถม้าของเขาจะโผล่ขึ้นจากท้องทะเล ถูกลากโดยม้าพยศ4ตัว และแผ่แสงสว่างคอยขับไล่ความมืด ตามตำนาน อพอลโลเป็นบุตรของซุสและเลโต และเป็นพี่ชายฝาแฝดของอาร์เทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม เชี่ยวชาญทั้งดนตรีและพิณ ใช้เสียงเพลงเยียวยาผู้คน และยังเป็นนักธนูผู้แม่นยำ ทำให้เขาเป็นทั้งเทพแห่งแสงสว่าง ดนตรี การเยียวยา ความงาม และชัยชนะ ภาพลักษณ์ของอพอลโล จึงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ และความรุ่งเรืองมาตลอดหลายศตวรรษ จนถึงยุคพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 หรือ Sun King แห่งฝรั่งเศส ผู้สร้างพระราชวังแวร์ซายได้สรรสร้าง Fountain of Apollo หรือน้ำพุอพอลโล เทพเจ้าที่โผล่ขึ้นจากสายน้ำยามรุ่งอรุณ ภาพของชัยชนะที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกเช้า เพื่อแสดงพลังอำนาจ และศูนย์กลางการปกครองของตน โดยรูปปั้นเนี้ยถูกออกแบบโดยชาเลอบรุน และปั้นโดยชองบาติสตูปี ระหว่างปีคริสตศักราช 1668 ถึง 1671 แรงบันดาลใจเดียวกันนี้ ถูกนำมาถ่ายทอดสู่นาราสิริวิคตัวร์กรุงเทพกรีฑาที่มี Fountain of Apollo ต้อนรับที่ทางเข้า เป็นสัญลักษณ์แห่งแสง พลัง และเกียรติยศ พร้อมงานออกแบบแบบฝรั่งเศสที่หรูหราเหนือกาลเวลาทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือพื้นที่ที่หอบเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์และความงามมาไว้ให้คุณสัมผัสได้ในทุกๆวัน